สวัสดีครับผม มาพบกับคลื่นดักนกดักไก่ค่ายขี้เมาอีกหนึ่งคลิปนะครับ วันนี้ ผม ทำคลิปมา นำเสนอคลื่นดักไก่ครับคลื่นดักไก่ บ่วง 4.5 นิ้วนะครับ เอาไว้ดักทาง ไม่ว่าเอาดักไก่ตัวเมียนะครับ ท่านไหนที่มีปัญหา ดัก ตัวเมียแล้วติดแล้วหลุดนะครับหลุดบ่อยนะครับ ลองมาใช้ 4.5 นิ้วของค่ายขี้เมาดูนะครับ บ่วง 4.5 นิ้วนะครับ ครับตัวนี้ หลักยาว 6.5 นิ้วนะครับหลักกาวไนท์นะครับ กาวไนท์กันสนิมนะครับ ตัวนี้เอ็นเบอร์ 70 นะครับเอ็นเบอร์ 70 ครับผม ต่อด้วยสาย PE สาย PE สาย PE 6ครับสาย PE 6 2 เส้นนะครับสาย PE 6 2 เส้นนะครับห่วงทองเหลืองนะครับ แบบมีล็อกนะครับ สาย PE 6 สีดำนะครับสาย PE นะครับ แบบมีล็อกนะครับแบบมีล็อกขานะครับ ขึ้นดักไก่ตัวเมียนะครับหรือดักทางนะครับบ่วง 4.5 นิ้วนะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องดักไก่ตัวเมียแล้วมันไม่ค่อยติดนะครับติดแล้วยากนะครับติดแล้วหลุดนะครับ ทางค่ายเราก็มีช่องทางเลือกให้ท่านเอาไปใช้งานนะครับ หรือท่านจะเอาไปดัก ไก่ที่บ้านนะครับไก่หนุ่มๆนะครับ ไก่หนุ่มๆหรือไก่ สวยๆตาม บ้านเพื่อนบ้านญาตินะครับที่เห็นว่าสวยจะเอามาเลี้ยงมาอะไรนะครับ เอาตัวนี้ไป ดักได้เลยนะครับได้ทั้งไก่เล็กๆนะครับไก่หนุ่มไก่สาวนะครับ มันจะกระชับขึ้นนะครับ ปกติก็จะเป็นที่ผมทำขายก็จะเป็นบ่วง5 นิ้วนะ บ่วง5 นิ้วนะครับ บ่วง5 นิ้วนะ จะประมาณนี้ครับ บ่วง5 นิ้วนะครับเอาไว้เป็นคลื่นล้อมนะครับ คลื่นล้อมคลื่นตีก็ได้นะแต่ใครจะไปใช้ก็ ไม่ผิดนะ บ่วง5ตัวนี้จะเป็นบ่วง5 นิ้วนะครับ บ่วง5 นิ้วเอ็นเบอร์80นะครับ บ่วง5 นิ้วจะทำเป็นคลื่นทางก็ได้ครับตัวนี้คลื่นทาง5 นิ้วนะครับ คลื่นทาง5 นิ้วแต่ บางคนมีลูกค้าท่าน ไม่ใช่ลูกค้าผมก็เคยไปดักไก่ตัวเมียเนี่ยมันติดแล้วมันจะ โอกาสหลุดสูงนะ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ5 นิ้วดีเหมือนกันครับแต่ว่าผมจะทำกระชับขึ้นมาคือ 4.5 นิ้วนะครับตัวนี้เป็น5 นิ้วนะ ทำกระชับขึ้นมานะครับ ตัวนี้จะเป็น คลื่นดักทางดักไก่ตัวเมีย 4.5 นิ้วนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง 4.5 นิ้วนะครับ เอาไว้ดักทางหรือดักไก่ตัวเมียหรือดักไก่ ตามไร่ตามสวนตามนา บ้านญาติบ้านพี่น้องญาติพี่น้องนะครับ ที่เห็นว่ามันสวย เราจะเอาไปเลี้ยงเอาไปเพาะพันธุ์นะครับ ตัวนี้มันจะกระชับขึ้นมานะครับ สังเกตไก่ถ้าบ้วงใหญ่ๆไก่ตัวเมียหรือไก่เล็กๆถ้าวิ่งผ่านเนี่ย พอไปโดนบ้วง5 นิ้วหรือบ้วงที่ใหญ่กว่านั้นมันจะเขย่าขาก่อนนะครับเขย่าขาหลุดออกมาเลย มันจะไม่รูดนะครับ ค่อนข้างจะรูดช้านะครับ บ้วง5 นิ้วนะครับ แต่ 4.5 นิ้วนี่ มันวิ่งประมาณก้าวหนึ่งก็รูดแล้วนะครับ คือมันยังไม่ได้เขย่าขาคือตัวนี้มันจะรูดแล้ว นะครับ แล้วผมก็ทำกระชับเข้ามาอีก นะครับ พวกไก่ตัวเมียนะครับ มันจะขาเล็กกว่าไก่ตัวผู้ นะครับ มันก็เลยทำให้มันหลุดง่ายนะ เพราะมันไม่มีเดือยด้วยครับผมไก่ตัวเมีย อันนี้ผมก็เลยทำกระชับขึ้นมา 4.5 นิ้วนะครับ ลองใช้ดูครับขึ้น 4.5 นิ้ว ของค่ายคีมองว่ามันจะหลุดเหมือนบ้วง 5 นิ้ว หรือเปล่านะครับ จนจะกระชับขึ้นมานะบ้วง 5 นิ้วก็ดีนะครับ ไม่ใช่ไม่ดีดีครับ ผมทำครับถามว่าเอาไปดักนกกวักได้ไหมสบายครับ ถ้าไก่ เอาอยู่นกนี่ไม่ต้องห่วงสบายมากครับตัวนี้ เพราะผมทำกับ กระชับเข้ามาให้มันสูสีกับขานกกวักเลยนะครับ ครับ เป็นแบบล็อกนะครับ แบบมีล็อกนะครับ แบบมีล็อกขานะ ท่านไหนสนใจ ก็โทรเข้ามาสอบถาม โทรเข้ามาสั่งได้ครับผม ว่าจะเอากี่หลักนะ10 หลัก 15 หลัก พูดถึง5 หลักก็ส่งนะ แต่ว่ามันก็เสียค่าส่งอีกนะครับ มันก็ไม่คุ้มกับค่าส่งนะครับ ท่านเองต้องเสียค่าส่งนะครับ10 หลัก 15 หลัก 20 หลัก 17 19 25 แล้วแต่ท่านจะสะดวก สั่งเข้ามานะครับ เราก็ทำ จะส่งให้ท่านได้ครับ จัดส่งให้ได้ทั่วประเทศนะครับ จะถูกเป็นผืนแบบนี้ให้นะครับ ใส่ลังเก็บนะครับ เป็นผืนแบบนี้โทรเข้ามาสอบถามได้ครับผม คลื่นดักทางดักไก่ตัวเมียบ้วง 4.5 นิ้วนะครับ เอ็นเบอร์ 70 นะครับ แบบมีล็อกขานะครับ ดักกวักได้ไหมสบายเลยครับ ตัวนี้นะครับ แต่บ้วง 5 นิ้วของผมที่ผมทำนะครับ ที่ผมทำไว้เป็นคลื่นล้อมคลื่นดักทาง 5 นิ้วถ้าถามว่าไปดักกวักได้ไหม ไม่สบายเท่าไหร่นะครับ คือมันโอกาสหลุดนะครับ เพราะผมทำกระชับกับขา ไก่ตัวผู้นะ ได้เหมือนกันนะครับ โอกาสหลุดแต่โอกาสหลุดจะสูงนะบ่วง5 นิ้วบ่วงดักไก่ของผมนะเอาไปดักนกกวักได้ไหม หรือดักนกอีลุ้มได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันผลนะมันจะไม่ร้อยมัน50-50อะหลุดนะครับ ผมจะทำแยกนะครับนกกับไก่ ครับผมแต่ตัวนี้มันจะดักตัวนี้มันจะดัก นกกวักได้นะ ถ้าไปดักอีลุ้มก็ได้ นะครับ ดักทางดักไก่ตัวเมีย ผมจะกระชับว่าไก่ตัวเมียมัน ขาเล็กมันไม่มีเดือย มันโอกาสหลุดจาก คลื่นหรือบ่วงเรานี่โอกาสหลุดนี่ค่อนข้างมีนะไม่ใช่ว่าสูงหรือต่ำไม่ได้ว่า6 นิ้ว5 นิ้วดีหมด ทุกขนาดครับแต่ตัวนี้ผมเพิ่งทำกระชับเข้ามานะครับทำกระชับให้มัน ลดการ หลุดน้อยลงนะครับผม ก็เป็นช่องทางเลือกให้ท่าน เลือกใช้นะครับผม ก็เลยทำมา ให้ท่านสั่งไปใช้งานดูนะครับ ฝากด้วยครับผม ขึ้นดักไก่ตัวเมีย หรือดักทาง ดักนกกวักสบายอีลุ่มก็สบายนะครับ มีเก็บปลายทางนะครับ โทรเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับจะเอากี่หลักกี่บวงนะครับเราจะผูกเป็นหลักเป็นพื้นให้ เป็นพื้นส่งให้นะครับผม ฝากด้วยครับผม ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบคุณครับผม